สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นหุ่น Transformer กันอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมาจาก ซีรีส์ The Movie ของ Michael Bay นะครับ จะเป็นตัว ironhide นะครับ จะมาจากชุด Hunt for the Decepticon นะครับ จะเป็น ironhide เวอร์ชันที่เป็นทำมาเป็นไซส์ Deluxe Class เนาะ ปกติ ironhide เนี่ยถ้าเป็นของเล่นในไลน์หลักๆ ปกติเนี่ยเขาจะทำมาอยู่ถ้าตามสเกลเนี่ยมันจะอยู่ประมาณไซส์ Voyager นะจะจะเป็นไซส์ที่ ลองลงมาจาก Leader Class เพื่อที่เวลาเราเก็บ Transformer ในในลายหลักเนี่ย มันจะได้สเกลที่สัดส่วนสวยสวยเหมือนในเรื่องอะไรเงี้ยคือลดหลั่นกันลงมานะครับ แต่ว่าไอชุด Hunt for the Decepticon เนี่ย เขามีการเอาตัว Transformer ในเรื่องเนี่ยมาลดขนาดลงหลายตัวเหมือนกันนะ อย่าง Optimus เองก็รู้สึกว่าจะเป็นตัว Battle Blade ก็จะลงมาเหลือตัวสักประมาณ Voyager อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าลดขนาดลงมาเนี่ยไม่ได้ลดคุณภาพลงมาเท่าไหร่เลยนะ คือแปลงร่างรูปร่างอะไรเงี้ย มันสวยกว่าตัว Leader Class ของ อาภาคหนึ่งอีก คือรูปร่างเนี่ยเหมือนเลย แล้วมันมีลูกเล่นที่สามารถ ดึงเอาเมทริกออกมาได้ แล้วก็ ท่อรถอะไรเงี้ย แปลงเป็นปืนได้อะไรเงี้ยเออตัวนั้นเดี๋ยวรายละเอียดผมจะไปให้ดูตอนที่ทำ review ตัวนั้นให้ดูดีกว่าเนอะเดี๋ยวมาพูดถึงแต่ตัว ironhide ดีกว่านะครับ แล้วไอ้ตัว ironhide เนี่ยก็คือจะเป็นไซส์ deluxe ใช่ไหมก็คือทำมาแล้วก็ ขนาดมันเลยสวยอะเวลาไปยืนคู่กับไอ้ตัวนั้นอะอะไรเงี้ยก็เลยผมรู้สึกว่าเออมันมันเจ๋งดี แต่ว่าที่น่าเสียดายคือชุดเนี้ยเขาทำมาแค่ตัว ironhide กับตัว Ratchet แล้วก็ไอตัวที่เล็กกว่านี้อย่างเช่นพวก Jazz พวก Bumblebee อะไรพวกเนี้ย หรือถ้าเป็นภาคสองเนี่ยจะเป็นไซส์สไวพวกอะไรเงี้ย เขาไม่ได้ทำไซส์ที่มันลดหลั่นลงมา ก็เลยทำให้แบบเหมือนลายเนี้ยมันก็จะจบอยู่แค่ ตัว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 แค่นี้เองมีประมาณสามตัวที่ยังสวยๆ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเอาไอตัว Bumblebee ที่มันเป็น อของตัว Legend Class ไอตัว Legion อะไรนะที่มันเป็นไซส์ไซส์เล็กๆอ่ะ ตัวนั้นอ่ะมามามารวมกลุ่มกันเนี่ยมันจะสวยด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งแต่ผมว่ามันมันมันคงจะดูไม่ดี เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าจะให้สวยน่าจะเป็น Scout Class มากกว่าคือเล็กลงมาอีกหน่อย แต่ว่ามีรายละเอียดหน่อย เพราะว่าตัว Legend Class เนี่ยมันมันห่วยอ่ะคือมันมันแค่แบบแปลงร่างง่ายๆ แล้ว detail อะไรมันไม่สวยเลยอะไรเงี้ยถ้าเทียบกันแล้วมันมันดูไม่ค่อยเข้า แต่ถ้าเป็น Scout Class เนี่ย มันค่อนข้างโอเคกว่า ซึ่งไอ้จริงๆไอ้ชุดเนี้ยไอ้ชุด Hunt for the Decepticon อ่ะหรือว่าของเล่นชุดภาคสองเนี่ย เขาทำ Scout Class ออกมาหลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าเป็น Scout Class ที่ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัว character ที่ออกในเรื่องอะไรเงี้ย ซึ่งผมซื้อเก็บไว้หลายตัวเหมือนกันนะ มันค่อนข้างดีอะ <laughs> แปลงร่างสวยอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะทยอยเอามา review ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ตัวนั้น อ่าทีนี้ Ironhide ตัวนี้ผมได้มาเป็นมือสองนะครับจากในกลุ่มอ่า Transformer ซื้อขายเนี่ยแหละในในในบ้านเราเลยอะไรเงี้ยอ่าเป็นการไปเสนอราคามา <laughs> คือจริงๆอย่างที่บอกไปก็คือไม่ค่อยชอบเสนอราคาแต่ตัวนี้ยอมเลยแหละเราเสนอราคาไปแล้วก็โชคดีที่ เขาปิดกันง่ายหน่อยไม่ได้ต้องมานั่งตามคอยดูคอยใส่ราคาสู้กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมก็ใส่ราคาไปแบบได้ประมาณ ราคาตัวมันสามร้อยรวมส่งก็ สามร้อยห้าสิบเองอะไรเงี้ยครับก็ตัวนี้ก็ได้โอเคแต่ว่าชิ้นส่วนมันจะขาดไปเยอะเหมือนกันอย่างอย่างแรกก็คือจะเป็นไอ้ปืนที่มันเป็นตัวโดรนข้างในอะไรเงี้ยที่เอามาแปะกับแขนในร่างหุ่นยนต์ได้ตัวนั้นก็ไม่มีนะครับแล้วก็ที่ตัวนั้นจริงๆผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะ ถึงมันจะแปลงเป็นปืนได้ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ว่าที่รู้สึกว่าไม่โอเคหน่อยอะไรเงี้ยที่เสียดายไม่ไม่โอเคก็คือตรงนี้ที่มันแผ่นมันจะโหว่ไปหน่อยนึงอะไรเงี้ย อ่ามันก็คือไอ้แผ่นด้านข้างเนี่ย นิดนึงนะครับก็ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามันเป็นมือสองนะเนอะแบบ ได้ราคาประมาณนี้ก็ก็ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่ว่านอกนั้นก็ โอเคนะไม่มีชิ้นส่วนไหนที่แตกหักเสียหายอะไรเงี้ยนะครับก็ดูค่อนข้างจะ สวยงามแหละดูโอเคอยู่แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นมันมีแตกต่างจากไอ้พวก Ironhide เวอร์ชันอื่นนิดนึงตรงไอ้เนี่ยตา Autobot เนี่ยของตัวเล็กเนี่ยมันจะ แปะมาให้ตรงกระจกเลยซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามันจะทำตรงกระจกทำไม <laughs> เพราะปกติเนี่ยเท่าที่เห็นน่ะตัว Leader ไอตัวที่เคยจับมา Voyager Leader อะไรเงี้ยรู้สึกว่าสัญลักษณ์ Autobot อ่ะเขาจะมาติดอยู่ตรงท้ายกระบะตรงนี้มากกว่า อันนี้มันเลยไม่มีเออผมเลยแบบ แปลกๆเหมือนกันแอบอยากลบทิ้งเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าผมไม่ไม่ได้ซีเรียสว่าว่ามันจะต้องอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเอา ตา Autobot มาแปะตรงนี้แทนแล้วก็กรีดครึ่งอะไรให้มันเป็นสองด้านอะไรนี้อาจจะสวยกว่าก็ได้ เนี่ยแปะตรงกระจกมัน ดูแปลกๆแต่ก็อาจจะไม่ทำก็ได้มั้งเพราะมัน อย่างนี้มันก็เป็น original ดีนะครับก็ประมาณนี้โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวดูรายละเอียดร่างรถนิดหนึ่งก็ได้ร่างรถก็ไม่มีอะไรนะก็แค่หมุนล้อได้นิดเดียวนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรข้างใต้ท้องก็จะเป็น feel นี้ เห็น ชิ้นส่วนของหุ่นยนต์อยู่บ้างแต่ว่าจะเห็นชัดเยอะหน่อยก็จะเป็นช่วงต้นขาลงมาแต่ด้านบนเนี่ยซ่อนดีมากไม่เห็นหัวไม่เห็นอะไร ของ Ironhide เท่าสักเท่าไหร่นะมันจะมีแบบซ่อนอยู่นิดนึงเนี่ยโผล่มาตรงปากนิดหน่อยแต่ว่าถามว่าเป็นการพับเก็บที่ค่อนข้างสวยเลยแหละไม่ไม่ใช่แบบเหมือนบางตัวเวลาเราพลิกท้องมาเนี่ยมันจะเห็นเหมือนเป็นหุ่นยนต์แล้ว อย่าง Bumblebee อย่างอะไรเงี้ยมันจะเห็นค่อนข้างชัดแล้วว่ามันมี เป็นร่างหุ่นยนต์อยู่ข้างใต้ท้องซึ่งตรงนั้นมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในในในความรู้สึกผมในด้านการ transform นะแต่ตัวนี้เป็นไซส์ deluxe ที่ทำมาค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างโอเคอยู่ โอเคอันนี้จะเป็น detail ทั้งหมดแล้วนะครับของในร่างรถเดี๋ยว เราไป transform มันกันนะแล้วเดี๋ยวมาดู detail ในร่างหุ่นยนต์กันต่อนะครับโอเคครับไปชมกันต่อได้เลยจ้า อ่ะตอนนี้นะครับผมก็จัดการ transform เจ้า ironhide นะครับ มาสู่โหมด robot เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือแบบตัวนี้นี่ระบบแปลงร่างโคตรเจ๋ง <laughs> คือมันเป็นไซส์ deluxe class ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องระบบแปลงร่างนี่ผมแบบเออขอให้แบบร้อยคะแนนเต็มเลยนะ มัน มันสนุกแล้วก็ เขาทำระบบแบบคิดมาอะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคเลยนะ ผมว่ามันมันดูแบบไม่ขี้เหร่มากอะไรเงี้ยแล้วรูปร่างอ่ะอย่างที่เคยบอกไปในคลิป unbox ใช่ไหมว่า ตัวนี้มันรูปร่างค่อนข้างสวยอะไรเงี้ยมันเป็น Ironhide ที่ค่อนข้างเหมือนนะผมผมว่านะแต่คือมันอาจจะมีติด ตรงแพ็ค หลังนิดหน่อยที่เขาเก็บไม่ค่อยเรียบร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยไอแผ่นไอแผ่นตัวเนี้ย มันจะดูแปลกๆหน่อยอะไรเงี้ยถ้าความจริงเขาเปิดข้างในก็จะเห็นแบบเหมือน detail ในในตัวอะไรเงี้ยคือตรงนี้ถ้าทำถ้าทำได้ดีกว่านี้หน่อยก็อาจจะโอเคนะแต่ว่ารู้สึกถ้าผมจะไม่ผิดไอตัว ไซส์ Voyager ของตัวภาคหนึ่งเองก็ แผ่นหลังเนี่ยมันก็จะพับเก็บแบบค่อนข้างใหญ่อยู่ดีอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าแต่มันจะไม่จะไม่จะไม่ดูรกแบบนี้เอออันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคกว่านะอย่างตรงช่วงแขนเนี่ย ชอบมากเลยอ่ะแบบมันมันพับแบบซ่อนท่อซ่อนอะไรอย่างนี้ได้แล้วไอ้ปืนเนี่ยมันพับออกมาแบบ มันมันอยู่ในตัวหุ่นเลยอ่ะคือมันไม่ได้มันไม่ได้แบบเหมือนตัวพวก Voyager ที่ปืนจะแยกอยู่ ข้างนอกใช่ไหมครับคือต้องเสียบ เสียบอยู่กับ ตัวรถแล้วเวลาเราจะแปลงเป็นหุ่นยนต์เราต้องเอาปืนตัวนั้นมาเสียบที่แขนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มัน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 มีลูกเล่นทำให้พับออกมาได้คือมันอาจจะไม่ได้ดูใหญ่โตเหมือนในแบบซะทีเดียวเหมือนในตัว original ซะทีเดียวใช่ไหมแต่ว่า พอรวมกับความเป็นลูกเล่นแบบนี้ผมว่ามันมันเข้าท่าดีมันเป็น Transformer จริงๆอ่ะเออคือมันเหมือน ไม่มีชิ้นส่วนไหนที่แยกออกมาได้เอ่อไม่จำเป็นจะต้องมีชิ้นส่วนไหนแยกออกมาเลยอะไรเงี้ยตัวนี้แบบเป็นลูกเล่นของ Transformer ที่ผมค่อนข้างชอบนะครับอ่าอย่างด้านนี้เสียดายที่ที่ชิ้นส่วนมันหายไปจริงๆมันจะเป็นปืนอีกอันนึงแล้วก็จะมีเป็นไอ้ปืนตัวนี้มันสามารถแปลงเป็นหุ่นโดรนได้ด้วยนะแล้วก็แบบ เออชิ้นเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นมือสองก็ค่อนข้างจะหายบ่อย <laughs> เป็นปกติอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ก็หายไปเหมือนกันไม่ค่อยมี แล้วก็จุดตรงตรงนี้ สะโพกด้านข้างไอ้ข้างไอ้ชิ้นแผ่นสะโพกเนี่ยก็หายนะครับก็ ก็เสียดายไปนิดนึงแต่ว่าจริงๆมันก็ดูไม่ค่อยในร่างหุ่นอ่ะมันก็ดูไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่แต่ว่าในร่างรถอ่ะมันจะเห็นชัดนะว่ามันจะโหว่อยู่อะไรเงี้ย ตัวนี้ค่อนค่อนคือ เอ่อผมค่อนข้างชอบมากอะไรเงี้ยแบบดูมันลงตัวในหลายๆอย่างอะไรเงี้ยรูปร่างก็สวยแปลงแปลงร่างก็สนุกอะไรเงี้ยแล้วก็ ความลงตัวอะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างโอเคในอย่างตรงเท้าเก็บล้อเก็บอะไรเงี้ยแบบเจ๋งเลยอะไรเงี้ยแล้วสีสันถือว่าทำมาไม่ไม่ขี้เหร่นะเนี่ยอย่างตรงนี้มันดูอาจจะดูสว่างหน่อยใช่ไหมแต่ว่าผมว่ามันก็ มันก็ใช้ได้อะไรเงี้ยดูมันไม่โดดมากเนี่ยอย่างตรงเนี้ยไอชิ้นที่มันเป็นสีออกฟ้า metallic ออก ที่จริงมันเป็นเทามั้งแต่ว่าเป็นเทาอมฟ้าแบบ metallic metallic หน่อยอะไรเงี้ยเนี่ยตรงหน้าอกจะเห็นสัญลักษณ์ของ ออโต้บอทด้วยนะแต่ว่านี่แสงมันเข้าเยอะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเนี่ยตรงเนี้ย เล็กๆนะครับ เขาดันทำเป็นสีขาวอ่ะมันก็เลยมันก็เลยไม่เด่นเท่าไหร่ เออไม่ใช่สีขาวพูดผิดต้องเป็นสีเงินสินะ อ่าแล้วก็หน้าของ Ironhide ตัวเนี้ยบางคนอาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าเท่าที่ดูอ่ะหน้า Ironhide ตัวนี้มันจะเป็น เป็นเวอร์ชั่นแบบปิดหน้ากาก ขึ้นมาบังอะไรเงี้ยรู้สึกของของ Michael Bay เนี่ยไอตัว ซี จี ตอนแรกๆที่เขาทำออกมาคือมันเหมือน หุ่น Transformer ทุกตัวเนี่ยมันจะสามารถปิดหน้ากากได้ได้หมดเลยนะก็อย่าง B ก็ปิดหน้ากากลงมาได้ใช่ไหม Optimus ไม่ต้องพูดถึงเพราะมันปิดหน้ากากได้อยู่แล้วปิดปากก็ได้อยู่แล้วแจ๊สก็ปิดได้แต่ว่าในตัวหนังอะเราจะไม่รู้เขาเขาสุดท้ายเขาเปลี่ยนเอาคอนเซปต์นี้ออกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตัว ซี จี เนี่ยเขายังทำอยู่อะไรเงี้ยแล้วตัวของเล่นเนี่ยผมว่าไปอิงมาคือหน้ากาก ironhide แบบเนี้ย ก็จัดว่าเท่นะดูแบบโอเคอยู่อะไรเงี้ยมันคือตอนเปิดมันก็จะหน้าตาออก อ่าแบบนึงใช่ไหมคล้ายๆหมาอะไรเงี้ยแต่พอปิดหน้ากากมามันก็ดูแบบหล่อเออตรงนี้ผมไม่ไม่ติดใจอะไรก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ค่อนข้างสวย นะครับก็เท่ดีอะไรเงี้ย ประมาณนี้อันนี้คือ detail นะครับ ส่วนจุดขยับจุดขยับตัวนี้ ถือว่าก็ขยับได้ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ full action เลยอะไรเงี้ยเพราะมันจะมี ติดข้อจำกัดเรื่องของชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นบ้างนิดหน่อยแต่ถามว่าติดเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะอย่างเช่นเนี่ยอย่างหัวเนี่ยเป็น เป็น ball joint ก็จะขยับ ยกขึ้นยกลงได้ อาจจะไม่ได้รอบแต่ก็ ครอบคลุมในมุมที่ที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงยหน้าเนี่ยเงยหน้าได้ค่อนข้างเยอะเลย ประมาณนี้ ส่วนช่วงแขนตรงหัวไหล่นี่เป็น ball joint นะครับก็หมุนได้รอบเลยอิสระเลยแล้วก็หุบกลางนี้ได้ด้วย ตรงข้อพับข้อศอกก็พับได้แล้วตรงจุดตรงเนี้ย ต้นแขนเนี่ยก็บิดได้ด้วยนะ มันใช้สำหรับ transform เลยทำให้ตรงนี้บิดได้เนี่ยเห็นไหมมันเป็นตัวเล็กที่ ค่อนข้างจุดขยับไม่ขี้เหร่เลยนะครับมันดูค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยเนี่ยข้อมือก็หมุนได้นะ บิดได้ แต่อาจจะติดติดบ้างแต่ก็ถือว่ามันก็บิดในในจุดที่เราต้องการได้พอ นะครับประมาณอย่างนี้ช่วงเอวตัวนี้บิดไม่ได้นะแบบมันเป็น จุด transform ล็อกแข็งมาเลยก็จะจะขยับไม่ได้ ส่วนช่วงขาก็เป็นต้นขาก็หมุนอย่างนี้ได้แล้วก็ไอ เบ้าของขาตรงนี้ก็จะเป็น ball joint สามารถยกขึ้นยกลงแล้วก็หุบกลางได้เอ้า <laughs> เดี๋ยว แก้หน่อยแก้หน่อยไม่ใช่ ball joint นะครับเป็นเป็นแกนเห็นไหมเออแกนพับนี่อย่างนี้ อย่างนี้โอเคโอเคเพราะว่าเดี๋ยว อ่ามันจะไม่มันจะหลวมยากหน่อยนึงเวลาเวลาหลวมมันซ่อมง่ายเพราะมันไม่ใช่ ball joint อ่าโอเคอยู่ตรงนี้ อ่าหัวเข่าตัวนี้หัวหัวเข่า ironhide จะค่อนข้างสูงเพราะว่า ในดีไซน์ของเจ้าตัว ironhide เองมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้แหละคือหัวเข่ามันจะจะไม่ยาวอย่างไอตัวของ Leader Class อ่ะผมเคยมีนะแต่ตัวนั้นปล่อยให้น้องที่รักกันไปแล้วตัวนั้นเอ่อผมรู้สึกว่าตัวนั้นอ่ะไอตัว Leader Class ของ ironhide ตัวนั้นขามันไม่สวยขามันยาวทางที่ความจริงตัวนั้นลูกเล่นมันค่อนข้างดีนะมีเปิดปืนยิงนู่นนี่นั่นมันเป็นแบบไม่เหมือนในหนังแต่ว่า เอ่อเล่นสนุกมันจะมีหน้าอกยิงปืนได้ปากเปิดอ้าได้เป็นใส่หน้ากากก็ได้แล้วก็เปิดปากได้ด้วยแล้วก็พูดได้อะไรเงี้ย เออก็เจ๋งในระดับหนึ่งแต่ว่ารูปร่างอ่ะผมผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่าขามันยาวเก้งก้างอย่างหัวโขงหัวเข่าอะไรเงี้ยมันก็จะยาวแบบสมส่วนเป็นไอออนไฮที่รูปร่างดูไม่ตันอ่ะมันดูแบบเหมือนหุ่นดีเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้อินมากนะครับ อ่านี่ข้อเท้ายกขึ้นยกลงได้แล้วก็บิดซ้ายบิดขวาอย่างนี้ได้ด้วยเนี่ยเวลาทำให้ยืนสามารถรับได้กับ อ่าพื้นทุกแบบนี้เลยแล้วเนี่ยยิ่งพอมีล้อ มาพับอยู่ข้างใต้เท้าตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย ยิ่งทำให้มันยืนเสถียรใหญ่เลยเนี่ยไม่ล้มตัวนี้ยังไงก็ไม่ล้มอะแข็งแรงค่อนข้างโอเค นะครับถามผมว่าผมให้คะแนนตัวนี้ Masterpiece ยังไม่เคยจับนะ แต่ว่า Masterpiece อาจจะสวยกว่าในความรู้สึกผม แต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนที่ชอบสุดก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมผมชอบด้วยความที่ปกติผมชอบเก็บ Transformer ที่มันตัวไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้ว แล้วก็รูปร่างอะไรเงี้ยค่อนข้างละเอียดทำออกมาได้เหมือนกับ ตัวหนังหรืออะไรเงี้ยแล้วก็การ transform เนี่ยคือสนุกเลยอะไรเงี้ยผมผมเลยค่อนข้างจะให้คะแนนตัวนี้มากกว่า Ironhide เวอร์ชันอื่นๆนะครับ ตัว Voyager ก็ ก็เฉยๆ <laughs> อ่า Leader ไม่ต้องคุย Leader ก็ก็ธรรมดาคือลูกเล่นอาจจะแบบมีซ่อนนู่นซ่อนนี่ แต่ว่าก็ รูปร่างมันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ดู เหมือน เท่ากับตัวนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยว เอ็ม พี ถ้ามีโอกาสได้จัดมาตัว เค โอ นะแบบเดี๋ยวอาจจะเอามา review ให้ได้ชมกันอีกทีนะครับว่า ว่าชอบไหมตัวนั้นอะไรเงี้ยยังไม่เคยมีโอกาสได้จับเลย เอ็ม พี นะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็น detail ทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัว ironhide ตัวนี้นะครับยังไง ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามากดติดตามรับชมกันจนจบเลยนะครับ ยังไงผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องช่องนี้ไว้ด้วย เหมือนเคยนะครับยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น review ของเล่น ชิ้นไหนอีกยังไงฝากพี่น้องมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงนะครับโอเคครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนครับบ๊ายบายจ้า